อะไร
แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยถ่าย
ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นต้องเป็นแบบนั้น
เอาบ่จำเอาสิยองออก
ได้เวลาเยี่ยมหรือยังครับ ได้เวลาเยี่ยมหรือยัง
มา
เออ มื้อนี้อามาจากบ้านเลย วันนี้เรามาเยี่ยม
มาเยี่ยม
ผู้ต้องนักโทษ
โดนข้อหาอะไรกันเนี่ย
ข้อหาตำบักหุ่งเผ็ดโพดเด็กน้อยกินบ่ได้ นี่พี่อุ้มอิมก็มาเข้าฉากกับเรานะครับทุกคน
วันนี้มารีดผ้าให้กองถ่ายนะคะ
เข้าซีนแรกพร้อมกันเลยเมื่อเช้า
ใช่
เดี๋ยวจะ
ฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามด้วยครับ เราติดตามว่าพี่อุ้มอิมจะเล่นเป็นอะไรใน
จะเห็นอะไรบ้าง
จะเห็นอะไรบ้าง จะเป็นแบบไหนยังไง รอติดตามเลยนะครับทุกคน
ถ่ายด่วนทุกคน มาเยี่ยมผู้ต้องขัง
จากนั้นคือเนาะ อยากกินอะไรบอกเนาะ เตงฟอส action แล้วเร็วตำเออดึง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  จะเป็น
พี่ฟิล์มเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายพี่อีทถ่ายตู้
ปลาร้าต้องปลาร้า อุดหนุนด้วยนะครับ
อื้อหือ
โชว์ยี่ห้อปลาร้าหน่อยนะ
ปลาร้าซับปลาร้านัวต้องปลาร้าแซ่บปากแดงฮะไม่ใช่เหรอ ต้องปลาร้าอีสาน อีสานผ้าสวบบ่หรืออีสานแซ่บ
นี่แหละเคล็ดลับความแซ่บของเรา
เบิดจอย อันนี้สูตรลับจากครัวเมมสีนะ
พูดแรงไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า
นี่ไงนี่ไง พูดไหมเนี่ย อยู่ที่คุณผู้ครับคุณผู้
พี่ปื้มขึ้น
เจอเลย
แล้วเราต้องได้
นี่เลยที่ตาที่ ดูนี่ครับตากล้องครับ
ใส่ใส่ใส่
เป็น
อันนี้คือผงชูรสเลิศสูตรลับเลย
อันนี้ยำข้าวปุ้น
เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยแต่กินนาทา
จีน
ตำถั่วเนี่ย
อ่า
ดูหน้าตาคนตำแล้วน่าจะแซ่บมากเลย
อุ้ยมีถุงด้วย
วันนี้พี่เอาเครื่องมาเองนะครับทุกคน บอกเลยว่าใจดีมากล่าสุดที่ดูยืมเงินพี่ก็ไม่คืน
ไม่เป็นไรครับ ยืมที่ไหนคืนที่นั่น
ยกให้เลยเหรอ ยกนี้ให้เลยเหรอ
เอาเนี่ยเอาแล้วเนี่ย
เบื้องปลาหมึก ปื้อมัน
ต้องจงไว้ให้บอสโจนั่นด้วย
อันนี้คือเบื้องหลัง
กรอบไหม
อืม
เสียงดิ
ถ้าคุณเสียง
เอาให้บอสด้วย
อืม
แม่
ไปหาเองหรือว่า
วันนี้
บอกว่าหนูจะบอก
ปลาหมึก
ยำปลาหมึกกับพี่
อันนั้นคือตัวอะไรอ่ะ
ขนมจีนยำปลาหมึก
เดี๋ยวบอสด่าว่า ของฉันอยู่ไหน
อันนี้สูตรฉบับ
อืม อันนี้อะไรพี่อันนี้อย่าง
ตามคุกเกลือ
พี่เดียวสงสัยเลยเหรอว่ามันคืออะไร
อืมมันคืออะไร
เออมันคืออะไร
อันนี้มันสีชมพูอ่ะ
ไข่หำหมู
ว้าย
เหรอ
ยำไข่ห้ำหมูเหรอ
กินกันนะ
โอ้ my god
โอ้ มันแหลบคักแต่พอ
ป้อนแบบคู่จิ้นน่ะป้อนหลาแบบคู่จิ้น
เป็นยังไงบ้าง
คู่จิ้นร้อยเอ็ด
โอ้ขนมได้แตก
ลาถ้า
ป้อนหลาเนี่ย
มันสีดเข้าตาเลยล่ะ
ป๊าด พี่อีททำกับพี่ดิวขนาดนี้เลยเหรอแทบช็อกแทบไม่น่าเชื่อ แทบช็อก พี่อีททำกับพี่ดิวขนาดนี้เลยเหรอ
ช่วยแฟน ช่วยแฟน
นัวครับนัวลึก ประเทศเลยนะ
เออ จบ พี่น้องอาจจะเบิ่งช่องนี้อาจจะแบบ ตะคุตะขวงแน่ด้วยครับเพราะว่า พี่อีททำไมทำกับพวกเราแบบนี้แทบช็อก แทบไม่น่าเชื่อเกิดอะไรขึ้นโอ้โห นี่ ออกมาเถอะ ออกมาเถอะ
ออกมา
ออกมาเถอะให้อภัยแล้ว ออกมาเถอะ เบิ่งผ่านอัน กรงพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเจอ ของจริงว่าหน้าตาเป็นยังไง
ต้องมาให้บอสโจกัน เราสีดำ ขออนุญาตก่อน
น้องพี่ซิม พี่ซิมอีกอันหนึ่งแมทหนึ่งแมท
อ๋อหนึ่งแมทเหรอ ไปซิมอยู่คุณมั้
นี่กล้องนี้ก่อน
อันให้อภัยเราเด้อออกมาซะ มาให้อภัยแล้ว
ไม่แล้วออกมาเลยจ้ะออกมาเลยจ้ะ
โอ้ย มาเหอะ
มากินกัน
มาเบิ่งหน้าตาพี่น้องครับ
พี่ดาวถ่ายตอนเลย11 นาทีแล้วกลายเป็นคลิปยาวไม่เป็นไร
โอ้ย
บอสะดุดอันนี้เนาะ
เอออุบัติเหตุเนาะ อุบัติเหตุ โอ๊ย Action แล้วกินได้เลย action แล้ว กินได้เลย
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายแล้ว
อีทมานี่อีทมานี่ เอาไปได้เร็ว พี่ตั้งกล้องไกลๆประมาณเจ็ด
หนึ่งสอง ไปเหลือกเอาเด้อ ลองดูสิ
นี่ มีลูกกอกด้วย
ฮะ
มีลูกกอก
ถ่ายสักคนเดี๋ยวเฝ้า เสียดายนะสองมาถ่าย
บายแล้วเด้อ ฝากทาย
ถือให้เรา ถือน้ำเห็ดคนนะ
ฮะ
อ่ะเสียงดังได้ชัดแล้ว
วัดมาพี่
มา
ขออนุญาตด้วย
วันนี้อยู่รายการอีสานพาสวบพี่น้อง วันนี้ตำ
อันนี้บ่แม่นลูกออดนะครับ เป็นปากปลาหมึก
ขนมจีนหมึกสายยั่ว
ปากปลาหมึกพี่ดิวลองชิม เนี่ยอันเนี้ยกรอบมากเลยนะ
เอาคือกรอบใช่จะใส่ผงกรอบป่ะ
อันนี้รายการยังไงเนี่ย
กล้องเราอยู่นู่นกล้องเราอยู่นี่
ปากไม่ได้เต็มปาก
เลิศ พี่น้องคำนี้แบบคำประวัติศาสตร์ เฮ้ย เลิศ
โอ้พี่ดิวกินน่าอร่อยมาก
เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคนคลิปนี้แล้วไปน้องเรื่องลำลาไปสมุทรปราการ บ๊ายบายครับเตง8 นาทียัง
ยังเนี่ย
โอเคบ๊ายบาย
เวลาเรากินนะวัด
อันกดยศให้แน่
เราต้อง